สู้ซ่า แหม คนนี้ก็แปลกนะทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลย แปลกใจมากๆแปลกใจจริงๆ
ทำไมทำแบบนี้เนี่ย
ทำไมจะทำไม่ได้ในเมื่อเราเป็นแควนกัน
ไม่ใช่ คือเอาอย่างนี้ก็ได้ถ้าหากว่าได้สิ่งที่ต้องการแล้วถ้าอย่างนั้นปล่อยตัวปานันกลับบ้านได้ไหม
ไม่ได้
โอ้โหเสียงดังมากเลย
ฉันเป็นโจร ฉันต้องดุดัน เธอฟังไว้ให้ดีนะ เธอจะไปไหนไม่ได้คืนนี้เธอต้องอยู่ที่นี่กับฉันถ้าเธอดื้อดึงแล้วก็ฉันจะให้ลูกน้องโจรไปขืนใจแม่เธอ เดี๋ยวก่อนนะเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ชอบคนเสียงดังใส่อ่ะ
ปานันตกต้องเป็นเมียโจรแล้วครับเหลืออีกคู่หนึ่งครับ
ขอโทษได้ไหม ขอโทษได้ไหม ว่าพ่อขอโทษได้ไหม
โอเค
อ้าว หายไวจังวะ
ไม่เป็นไร
อ๋อ
สู้ซ่า แหม คนนี้ก็แปลกนะทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลย แปลกใจมากๆแปลกใจจริงๆ
ทำไมทำแบบนี้เนี่ย
ทำไมจะทำไม่ได้ในเมื่อเราเป็นแควนกัน
ไม่ใช่ คือเอาอย่างนี้ก็ได้ถ้าหากว่าได้สิ่งที่ต้องการแล้วถ้าอย่างนั้นปล่อยตัวปานันกลับบ้านได้ไหม
ไม่ได้
โอ้โหเสียงดังมากเลย
ฉันเป็นโจร ฉันต้องดุดัน เธอฟังไว้ให้ดีนะ เธอจะไปไหนไม่ได้คืนนี้เธอต้องอยู่ที่นี่กับฉันถ้าเธอดื้อดึงแล้วก็ฉันจะให้ลูกน้องโจรไปขืนใจแม่เธอ เดี๋ยวก่อนนะเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ชอบคนเสียงดังใส่อ่ะ
ปานันตกต้องเป็นเมียโจรแล้วครับเหลืออีกคู่หนึ่งครับ
ขอโทษได้ไหม ขอโทษได้ไหม ว่าพ่อขอโทษได้ไหม
โอเค
อ้าว หายไวจังวะ
ไม่เป็นไร
อ๋อ
สู้ซ่า แหม คนนี้ก็แปลกนะทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลย แปลกใจมากๆแปลกใจจริงๆ
ทำไมทำแบบนี้เนี่ย
ทำไมจะทำไม่ได้ในเมื่อเราเป็นแควนกัน
ไม่ใช่ คือเอาอย่างนี้ก็ได้ถ้าหากว่าได้สิ่งที่ต้องการแล้วถ้าอย่างนั้นปล่อยตัวปานันกลับบ้านได้ไหม
ไม่ได้
โอ้โห เสียงดังมากเลย
ฉันเป็นโจร ฉันต้องดุดัน เธอฟังไว้ให้ดีนะ เธอจะไปไหนไม่ได้ คืนนี้เธอต้องอยู่ที่นี่กับฉัน ถ้าเธอดื้อดึงแล้วก็ ฉันจะให้ลูกน้องโจรไปขืนใจ แม่เธอ เดี๋ยวก่อนนะ เป็นอะไรอ่ะ
ไม่ชอบคนเสียงดังใส่อ่ะ
ปานันตกต้องเป็นเมียโจรแล้วครับเหลืออีกคู่หนึ่งครับ
ขอโทษได้ไหม ขอโทษได้ไหม พ่อขอโทษได้ไหม
โอเค
อ้าว หายไวจังวะ
ไม่เป็นไร
อ๋อ